بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้ผมก็มีคลิป สั้นๆที่จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของอะกีดะห์ ในหัวข้อ อัลฮะลัฟ ริฆอยริลละห์ การสาบาน ต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำว่าการสาบานเนี่ยนะครับ แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญเป็นเรื่องของความเชื่อ ดังนั้น เราก็ต้องมาพูด เกี่ยวกับความเชื่ออิสลามในเรื่องของการสาบาน ว่า สาบานอย่างไรเป็นสิ่งที่อนุมัติสาบานอย่างไรเป็นที่ต้องห้าม และทำให้ผู้คนนั้นสิ้นสภาพจากความเป็นมุสลิมได้ อัลฮะลัฟบิฆอยริลละห์นะครับการสาบานอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้ผมก็มีบทความ ของท่านเชค ซอเลห์ อันฟาวซานนะครับมา บอกต่อ มา อธิบายความให้กับพี่น้องได้รับฟังนะครับ อัลฮะลัฟเนี่ยในภาษาอาหรับอัลฮะลัฟนะครับก็คืออันยามีน อันยามีนในภาษาอาหรับนะครับถ้าแปลเป็นไทยแล้วเนี่ยมันแปลว่ามือขวา แต่ถ้าเป็นสำนวนอาหรับเนี่ยนะครับคำว่ามือขวาเนี่ยเป็นสำนวนของคำสาบาน ยามีนุลลอฮ์ นะครับ ถ้ายามีนุลลอฮ์เนี่ยก็คือการสาบานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสำนวนเฉพาะ แล้วคำอธิบายหรือตะรีฟ นะครับอิสติลาฮัน คำอธิบาย ศัพท์ทางด้านเทคนิคศัพท์ทางด้านศาสนาในวิชาอะกีดะห์คำว่าฮะลัฟการสาบานเนี่ย มันคืออะไร เตากีดุลฮุกมิบิซิกริมุอัซซะมินอะลาวะจฮินมัคซูสหรือว่าอะลาวะจฮินคุซูส การเน้นหนัก นะครับการเจาะจงเน้นหนัก ถึงฮุกกลมข้อตัดสินหนึ่ง โดยการกล่าวถึงสิ่งหนึ่งที่ถูกยกย่องถูกเทิดทูน ในแง่มุมของการเจาะจงในเรื่องนั้นๆนะครับคำว่าการเน้นหนักหมายถึงว่าต้องการยืนยัน ให้คนอื่นเนี่ยเชื่อถือ ในเรื่องที่ตัวเอง กำลังกล่าวถึงโดยการยก สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ถูกเทิดทูนและยกย่องมาเป็นถ้อยคำการยืนยัน นะครับดังนั้น คำว่ามุอัซซัมเนี่ยสิ่งที่ถูกยกย่องเทิดทูนเนี่ย บางคนก็เทิดทูนสิ่งอื่นขึ้นมาเทียบเท่ากับอัลลอฮ์แต่สำหรับมุสลิมมุมินผู้ศรัทธาแล้ว การ ที่เราจะยกย่อง ผู้หนึ่งผู้ใดว่าเป็นผู้ที่ถูกสรรเสริญ ถูกเทิดทูนถูกเชิดชูสูงสุดนั้นแน่นอนครับว่าตะซีมลิลละห์ การยกย่องเทิดทูนนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นสิทธิของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นนะครับจึงไม่อนุญาตให้ทำการ สาบานด้วยกับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนว่าเรื่องนี้นะครับ เป็นอิจมะเป็นมติเอกฉันท์ของบรรดาปราชญ์อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ว่าไม่อนุญาตให้ทำการสาบาน ต่อสิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นหรือทำการสาบานด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์ด้วยกับคุณลักษณะของอัลลอฮ์ที่มันเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจึงจะอนุญาตให้ทำได้ และเป็นอิจมะเช่นเดียวกันนะครับที่ไม่อนุญาตและต้องห้ามถือว่าเป็นข้อห้าม สำหรับการสาบานด้วยกับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการสาบานด้วยกับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นชิริกเป็นการตั้งภาคี ในบางกรณีก็ถือว่าเป็นชิริกเล็กในบางกรณีก็ถือว่าเป็นชิริกใหญ่ ดังที่มีรายงานจากท่านอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้ รายงานว่าอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันฮะลฟะบิฆอยริลลาฮิฟะกอดกะฟัรเอาอัชรัก ใครก็ตามที่ได้สาบานอื่นจากอัลลอฮ์แน่นอนเขาได้ปฏิเสธแล้ว เขาได้เนรคุณแล้วหรือเขาได้ตั้งภาคีแล้ว รอวาฮุอะห์มัดวะติรมิซีวัลฮากิมบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดแล้วก็อิหม่ามอัตติรมิซีแล้วก็อิหม่ามฮากิม วะฮุวะชิรกุนอัศกรนะครับ มันในชิริกในหะดีษบทนี้เนี่ย นักวิชาการบอกว่าการสาบานอื่นจากอัลลอฮ์นั้น ฐานเดิมของมัน นะครับเป็นชิริกเล็ก คำว่าชิริกเล็กหมายถึงอะไรหมายถึงถ้าเราสาบานด้วยกับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ นะครับไม่ว่าจะสาบานด้วยกับสิ่งใด แต่ เราถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ได้เทิดทูนยกย่องสิ่งเหล่านั้น ในแง่มุมของการให้อิบาดะห์การเคารพภักดีต่อสิ่งเหล่านั้นนะครับ เราเพียงแค่เอาสิ่งเหล่านั้นมาเพิ่มน้ำหนักในคำพูด และเรายังไม่เชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นให้คุณและโทษด้วยกับตัวของมันเองเนี่ย อันนี้อุลามะถือว่าการสาบาน เช่นนี้นั้นเป็นชิริกเล็ก แต่เมื่อไหร่ก็ตามอินลาอิซาคานันมะฮลูฟอินลาอิซาคานันมะฮลูฟูบิฮิมุอัซซะมัน عند الحالف إلى درجة عبادته فهذا شرك อักบัรยกเว้นนะครับยกเว้น สิ่งที่ถูกเอามาสาบานเนี่ย ถูกยกย่องเทิดทูนณคนที่สาบาน จนถึงระดับของคำว่าอิบาดะห์เคารพภักดีต่อสิ่งนั้นเลยเนี่ยอันนี้ ถึงขั้นชิริกใหญ่ได้ นะครับถึงขั้นชิริกใหญ่ได้ดังเช่นนะครับดังเช่นเชค ฟาวซานก็ได้ ยกตัวอย่างนะครับว่า ดังเช่นบรรดากูบูริยูนนะครับบรรดาชาวกูโบรทั้งหลายบรรดาผู้ที่อิบาดะห์ต่อชาวกูโบรทั้งหลายเนี่ยพวกเขานั้นจะกลัวนะครับพวกเขานั้นจะกลัว ต่อผู้ที่เขานั้นยกย่องเทิดทูนจากชาวกูโบร มากกว่าการเกรงกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการเทิดทูนชาวกูโบรนั้นก็เทิดทูนมากกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยที่เชคก็ได้ยกตัวอย่างว่าโดยที่ถ้าหากว่าคนหนึ่งคนใดของพวกเขาเนี่ยถูกร้องขอให้สาบานต่อวลีคนดีๆที่เขายกย่องเทิดทูนแล้วตายไปเนี่ย นะครับ ที่เขายกย่องเทิดทูนหลังจากคนเหล่านี้ตายไปเขาก็ยังยกย่องเทิดทูนอยู่ไปที่กูโบสของคนเหล่านี้ไปขอดูอาไปขอวิงวอนต่อกูโบสของคนเหล่านี้เนี่ยคนเหล่านี้นะครับเขาจะไม่กล้าสาบานเท็จต่อศพของคนตายที่เป็นโตวลีของพวกเขา แต่เขากล้าที่จะสาบานเท็จกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือความกลัวต่อสิ่งที่ เขานั้นนำมาสาบานและยกย่องเทิดทูนเหนืออัลลอฮ์หรือเท่าอัลลอฮ์นั้นถือว่าการสาบานนั้นนะครับเป็นชิริกใหญ่ได้ เป็นชิริกใหญ่ได้ ดังนั้นการสาบานนั้นเป็นการเทิดทูนผู้ที่ถูกสาบานมันไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเหมาะสมเท่ากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเหมาะสมยกเว้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นดังนั้นนะครับมุสลิมคนหนึ่งจะสาบาน ต้องสาบานต่ออัลลอฮ์เท่านั้นไม่อนุญาตให้สาบานต่อไฟสาบานหน้าไฟสาบานต่อดวงอาทิตย์สาบานต่ออะไรก็ตามอื่นจากอัลลอฮ์ไม่อนุญาต เพราะขั้นต่ำของมันนะครับการสาบานอื่นจากอัลลอฮ์เนี่ยขั้นต่ำของมันคือชิริกเล็กขั้นสูงสุดของมันก็คือชิริกใหญ่ชิริกเล็กเนี่ยยังไม่สิ้นสภาพจากความเป็นมุสลิมแต่ชิริกใหญ่นั้นสิ้นสภาพจากความเป็นมุสลิม นะครับแล้วก็การสาบานนั้นนะครับ ต้อง มีการ สาบานด้วยกับความจำเป็นอย่างยิ่งยวดจริงๆเป็นเรื่องคอขาดบาดตายจริงๆอย่าสาบานพร่ำเพรื่อนะครับเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ในซูเราะห์อัลกอลัมอายะห์ที่10ว่าวะลาตุติอกุลละฮัลลาฟิมมะฮีนเจ้าอย่าได้ เชื่อกับ ทุกๆคนที่ชอบสาบานแบบเล่นๆนะครับสาบานเล่นๆสาบานเท็จสาบาน อะไรก็สาบานหมดสาบานพร่ำเพรื่อนะครับอย่าได้ไปเชื่อคนเหล่านี้เพราะคนเหล่านี้นั้นไม่ได้เทิดทูนยกย่องพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงไม่ได้เอาการสาบานนั้นเป็นเรื่องยืนยันเรื่องคอขาดบาดตายอย่างแท้จริงนะครับ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ตรัสเอาไว้ในซูเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่80อีกว่า วะฮฟะซูอัยมานะกุม พวกเจ้าทั้งหลายจงรักษาการสาบานของพวกเจ้าหมายถึงอะไรครับ อย่าสาบานยกเว้นจะต้องจำเป็นจริงๆรักษามันเอาไว้ให้มันศักดิ์สิทธิ์จริงๆให้มันเป็นเรื่องที่ถ้าพูดมาแล้วมันจะต้องเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายและเป็นเรื่องยืนยันอย่างแท้จริงนะครับอย่าสาบานพร่ำเพรื่อ ดังนั้นนะครับการสาบานพร่ำเพรื่อหรือการสาบานเท็จเนี่ยมันคือการลดสถานะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ให้การเทิดทูนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมันยังตรงกันข้าม นะครับย้อนแย้งขัดแย้งกับความสมบูรณ์ของคำว่าเตาฮีดด้วยเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าซะลาซะตุน ลายุกัลลิมุฮุมุลลอฮ์วะลายุซักกีฮิมวะละฮุมอาซาบุนอาลีม สามจำพวกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรงพูดคุยกับเขาในวันกิยามะห์ วะลายุซักกีฮิมและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ขจัด ความผิดบาปให้กับเขาวะละฮุมอาซาบุนอาลีมและณที่พวกเขานั้นณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะลงโทษพวกเขาอย่างรุนแรง นะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือวะรอจุลุนจะอะลัลลอฮุบิดออะตะฮูลายัชตะรีอิลลาบิยามีนิฮวะลายะบีอุอิลลาบิยามีนิฮรอวาฮุตับรานีบิสนะดินซอฮีฮิน หนึ่งในนั้นก็คือชายคนหนึ่งที่นำเอาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเหมือนกับสินค้ามาทำเหมือนกับเป็นสินค้า เขาจะไม่ซื้อขายยกเว้นจะต้องสาบานกับอัลลอฮ์ นะครับเขาจะไม่ซื้อยกเว้นเขาจะสาบานกับอัลลอฮ์ เขาจะไม่ขาย เว้นแต่เขาจะสาบานกับอัลลอฮ์นะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆเอามาสาบานเป็นเรื่องเล่นๆหมดเลยสาบานในทุกเรื่องนะครับเพื่อที่จะให้คนเชื่อเขานะครับโกหกไม่โกหกเขาไม่สนใจคนเหล่านี้นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงโทษเขาในวันกิยามะห์เอาการสาบานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเป็นเรื่องล้อเล่น มาเป็นเรื่องยืนยัน สิ่งที่เป็นมดเท็จ มายืนยันในสิ่งที่เป็นเรื่องโกหกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะโกรธกริ้วคนเหล่านี้อย่างมาก ดังนั้นนะครับ นี่คือ สัญญาการลงโทษอันเจ็บปวดสำหรับคนที่สาบานแบบพร่ำเพรื่อโดยที่ไม่สนนะครับว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ นะเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็กนะครับสาบานแบบพร่ำเพรื่อ เพราะมันคือสิ่งที่ เขานั้นยกลดเกียรติอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลดเกียรติพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลดสถานะความศักดิ์สิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่จึงเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็น สัญญาการลงโทษที่เจ็บปวดและน่ากลัวอย่างยิ่งนะครับ ดังนั้น ข้อสรุปนะครับข้อสรุป การสาบานเนี่ย มันมีหลายอย่าง นะครับอันดับแรกหนึ่งก็คือ สาบานที่ฮารอม นะครับก็คือสาบานอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และถือว่าเป็นชิริกเล็กด้วยนั่นก็คือสาบานด้วยกับหน้าที่การงานนะครับบางคนบอกว่า เนี่ยขอสาบานด้วยกับถ้าเป็นมุสลิมพูดแบบนี้นะครับ ผมขอสาบานด้วยกับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน อันนี้ถือว่าเป็นอะไรถือว่าเป็นชิริกเล็กถ้าหากเจ้าของคำพูดนี้นะครับ เพียงแค่เอาตำแหน่งของเขามายืนยัน นะครับแต่เขาไม่ได้เชื่อว่าตำแหน่งของเขานั้นจะให้คุณและโทษและมีสถานะยิ่งใหญ่เท่ากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับมีสถานะเท่าเทียมกับพระผู้เป็นเจ้าแต่การสาบานเช่นนี้ถือว่าเป็นชิริกเล็กและเป็นสิ่งที่ฮารอมสาบานด้วยกับตำแหน่งหน้าที่สาบานด้วยกับกะบะห์สาบานด้วยกับเกียรติยศของนบีนะครับเพราะว่านบีเสียชีวิตไปแล้วนะครับนบีตอนมีชีวิตอยู่ก็ไม่อนุญาตให้ทำได้ เพราะต้องสาบานให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ถือว่าเป็นชิริกเล็กแต่ถ้าหากว่าเขาสาบานนะครับต่อ คนตายไปแล้วต่อโต๊ะวลีแล้วก็เชื่อว่าคนเหล่านั้นให้คุณและโทษได้ นะครับ เท่ากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นชิริกใหญ่ 2. สาบานที่ต้องห้ามสาบานที่ฮารอมก็คือสาบานที่โกหกสาบานต่ออัลลอฮ์ด้วยกับการโกหกมดเท็จนะครับ โกหก เป็นเรื่องโกหกแต่ว่าเอาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมายืนยันในคำสาบาน นะครับทั้งๆที่ตัวเองทำผิดมา โกหกเพื่อที่จะให้คนเชื่อแต่พอยืนยันสาบานกับสาบานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเขานั้นเป็นคนพูดจริงนะครับนี่ก็คือถือว่าสิ่งที่ฮารอมและมีโทษที่หนักมากๆณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา 3. การสาบานที่ต้องห้ามข้อที่3ก็คือการสาบานแบบพร่ำเพรื่อนะครับสาบานแบบพร่ำเพรื่อไม่มีความจำเป็นถึงขั้นคอขาดบาดตายแต่เขาก็เอามาสาบานแบบพร่ำเพรื่อนะครับจะซื้อจะขายจะกินจะทำอะไรก็ตามสาบานอย่างเดียวเลยสาบานต่ออัลลอฮ์ในเรื่องนู้นนู่นนั่นนี่ไปหมดนะครับ นี่คือสิ่งที่มันลดสถานะลดเกียรติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา 4. การสาบานที่อนุญาตนะครับก็คือ สาบานในเรื่องที่เป็นความจริงและ สาบานในเมื่อมีความจำเป็นจริงๆ นะครับ สาบานที่อนุญาตก็คือสาบานด้วยกับสิ่งที่เป็นสัจธรรมความจริง 2. นะครับสาบานเมื่อ มีความจำเป็นจะต้องสาบานไม่ใช่สาบานพร่ำเพรื่อและไม่ใช่เรื่องโกหกนะครับอันนี้ก็เป็น สรุป เรื่องของการสาบานในอิสลาม นะครับแต่ว่าคนอาหรับเนี่ยกับคนไทยมันแตกต่างกันอยู่นิดนึงคนอาหรับนั้นเขาจะมีถ้อยคำคำสาบานเรียกว่ายามีนุลละกวีนะครับเป็นคำพูดที่เป็นที่รู้กันว่าถ้าพูดถ้อยคำเหล่านี้มาเขาไม่ได้เจาะจงที่จะสาบานกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่มันเป็นคำพูดติดปาก นะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่าจริงเหรอ นะครับใช่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้อย่างเช่นวัลลอฮ์ อัลกอดาอินดานา วัลลอฮ์หมายถึงว่าคุณต้องมากินข้าวเที่ยงบ้านผมให้ได้นะ เป็นเพียงแค่นี้เองนะครับแต่คำว่าวัลลอฮ์ของเขาเนี่ยตรงนี้มันเป็นคำพูดติดปากบางทีเขาจะถามว่าจริงไหมเขาก็จะถามว่าวัลลอฮ์ดังนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงประทานอัลกุรอานลงมานะครับใน อายะหนึ่งนะครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าในซูเราะห์อันมาอิดะห์อายะที่89นะครับ ลายูอาคิซุกุมุลลอฮ์ บิลละกวิฟีไอมานิกุมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่เอาผิดพวกเจ้าในสิ่งที่พวกเจ้านั้นได้ทำการสาบานอย่างเล่นๆนะครับก็คือคำพูดติดปาก คำพูดติดปากคำพูดที่เป็นประเพณีของพวกเขานะครับวะลากียูอาคิตุกุมบิมาอักกัตตุมุนไอมานแต่อัลลอฮ์จะเอาผิดกับพวกเจ้าถ้าหากว่าพวกเจ้าสาบาน อย่างจริงแท้แน่นอนมาจากหัวใจของพวกเจ้า นะครับถ้าสาบานว่าวัลลอฮิวัลลอฮินอาซีมดังนั้นเวลาอาหรับจะสาบานด้วยกับการสัญญากับอัลลอฮ์จริงๆเขาจะใช้คำว่าวัลลอฮินอาซีม ผมสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าผมจะไม่ทำสิ่งนั้นผมจะไม่ไปที่ตรงนั้นอันนี้ถ้าหากว่าผิดคำสาบานก็จะต้อง นะครับเลี้ยงอาหารคนจน10คนนะครับ แล้วก็ แจกจ่ายเสื้อผ้าให้กับเขา10คน แล้วก็ปล่อยทาส1คนนะครับถ้า มีความสามารถอันหนึ่งอันใด ดังนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอากีดะห์สั้นๆที่อยากจะบอกกับพี่น้องนะครับว่าแม้แต่เรื่องการสาบานเนี่ย เราก็ควรจะต้องสาบานและเป็นหน้าที่ของเราจะต้องสาบานกับอัลลอฮ์ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงๆที่เราจะมายืนยันอย่างแท้จริงอย่าสาบานแบบพร่ำเพรื่อนะครับและก็จะต้องมีความจำเป็นจริงๆและที่สำคัญอย่าสาบานอื่นจากอัลลอฮ์ นะครับ คนภาคเหนือคนภาคกลางภาคใต้ก็จะมีสำนวนการสาบานนะครับที่อาจจะได้อิทธิพลมาจากคนในท้องที่ดังนั้นนะครับทางภาคเหนือก็อาจจะขอสาบานต่อหน้าไฟเป็นความพูดของคนโบราณเขาพูดกันมุสลิมพูดไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นไหนก็ตามถ้าเป็นการสาบานอื่นจากอัลลอฮ์ห้ามพูดเด็ดขาดเพราะขั้นต่ำของมันคือชิริกเล็กและสูงสุดของมันก็คือชิริกใหญ่สามารถที่จะสิ้นสภาพจากความเป็นมุสลิม ชิริกเล็กไม่สิ้นสภาพจากความเป็นมุสลิมแต่ว่ามันคือบาปใหญ่มหันต์มากๆณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้ นะครับคลิปสั้นๆ ก็เอาเรื่องดีๆมาพูดกันเพียงแค่นี้ก่อนอินชาอัลลอฮ์ครั้งต่อไปก็จะมีคลิปเกี่ยวกับอะกีดะห์นะครับมาพูดให้กับพี่น้องได้รับฟังกันอีก วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์